เอ่อต่อไปเรื่องงั่งอะครับอาจารย์ เขาบอกว่างั่งเนี่ยบางคนจะถูกมองว่า ถูกมองว่าเป็นของต่ำนะครับอย่าไปบูชาอย่าไปเอามาใช้เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงเลือดประจำเดือนมันเป็นของต่ำของไม่ดีอะไรเงี้ยอย่างนี้มันมันเป็นงั่งเนี่ยเป็นของต่ำเสมอไปไหมอาจารย์
อาจารย์ ตามตามศาสตร์สายวิชาที่อาจารย์เรียนรู้ศึกษามาแล้วก็ตามคติความเชื่อนะอาจารย์ว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ผู้บูชา
อืม
อยู่ที่ผู้บูชาอยู่ที่สายนั้นๆว่าว่าเขาเขาต้องการพึงปรารถนาให้ให้เป็นไปในด้านใดอย่างบางคนปรารถนาในเรื่องของด้านเรื่องของความรักด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมเขาจึงได้นำเอาพวกของที่เป็นประจำเดือนก็ดีเป็นน้ำกามก็ดีเป็นอะไรที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับเรื่องของกามคุณนะอวัยวะเพศอะไรพวกเนี้ยบางคนจะจะเซ่นสรวงด้วยสิ่งนี้เพราะว่าเขาเขาปรารถนาให้งั่ง ช่วยในเรื่องนั้นเขาเขาจึงได้บูชาด้วยสิ่งนั้น
อืม ครับ
อย่างบางคนน่ะเขาต้องการในด้านผลของด้านโชคลาภ ด้านผลในด้านโชคลาภด้านการเงินการงานเขาก็บูชาด้วยของที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์
ครับ อืม
บางคนน่ะเขาเขาบูชาด้วยน้ำมะพร้าวน้ำบริสุทธิ์น้ำมะพร้าวเอ่ยน้ำฝนเอ่ยบูชาด้วยด้วยด้วยผลไม้ด้วยของหอมต่างๆมีเพื่อเพื่อให้งั่งอ่ะช่วยในด้านผลในด้านเรื่องของอ่า
อืม ก็มีใช่ไหมครับ
ชื่อเสียงเงินทอง
ผลกำไรใช่ไหมอาจารย์
ผลกำไรเขาก็บูชาด้วยด้วยเงินก็ดีบูชาด้วยของมีค่าก็ดีอย่างอย่างอย่างเราจะเห็นว่างั่งตาแดงอ่ะของโบราณอ่ะบางคนอ่ะ
อืม
ตานี่ฝังด้วยพลอยแท้
ครับ
ฝังด้วยอัญมณีแท้ๆเลยนะ
อืม
ฝังด้วยอัญมณีแท้เพราะว่าเป็นของที่มีค่าเพราะว่าเชื่อในผลว่า ต้องการให้งั่งเนี่ยช่วยให้เขานี่สำเร็จในเรื่องของการเงินการงานด้านชื่อเสียงเงินทองจึงได้ฝังด้วยของที่มีค่า
ครับ อืมอืมอืม
แต่สำหรับคนที่ต้องการเรื่องเสน่ห์เขาก็บูชาในในเรื่องของที่เกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำประจำเดือนน้ำกามบางคนก็เอาไปแช่ในในของต่ำเพราะว่าพึงปรารถนาให้ ให้อยู่กับสิ่งนั้นให้เขาช่วยในสิ่งนั้นแต่คนที่บูชาด้วยของสูงก็มีไม่ไม่เสมอไปอย่างบางคนอ่ะเชื่อผลในเรื่องของคงกระพันชาตรี
ครับ
คนโบราณอาจารย์ยังเคยเห็นอ่ะเขาแช่เขาแช่ไว้ในน้ำมันงา
ครับ
น้ำมันงาน้ำมันงาดำหรือน้ำมันอะไรเพื่อให้แล้วก็ประจุให้งั่งนะ ทำให้น้ำมันงานะมีอานุภาพด้านคงกระพันชาตรีแล้วนำมาสักนำมาสักนำมาทานำมาฉโลมร่างกายเพื่อให้บังเกิดผลด้านคงกระพันชาตรีก็มี
อืม ครับ ครับ
ก็ก็ไม่เสมอไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
อยู่ที่สายวิชาของแต่ละอาจารย์ที่ที่กระทำมาทั้งอดีตทั้งโบราณแล้วก็ปัจจุบันบางอาจารย์ก็เป็นสายอาถรรพ์เขาก็
ครับ ครับ
ใช้มวลสารที่เกี่ยวกับของอาถรรพ์ว่านพุงก็ดี อ่าพวกกระดูกผีก็ดี
อืมอืมอืม
พวกน้ำมันกามคุณต่างๆเนี่ยมาผสมเพื่อให้บังเกิดผลตามตามสายวิชาเขาแล้วก็ตามความความปรารถนาของลูกศิษย์แต่บางอาจารย์เขาใช้โลหะศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ ครับ
ใช้โลหะศักดิ์สิทธิ์ใช้โลหะศักดิ์สิทธิ์ในการทำโลหะศักดิ์สิทธิ์คืออะไร ดังเช่นสังขาวานอนสังขาวานอนนี่ไม่ใช่ของต่ำนะ
ครับ อืมอืมอืม
สังขาวานอนนี่คือคือหมุดที่เขาตึงไว้หนึ่งหมุดตึงพระธาตุ
อืมอืม
สองหมุดที่เขาตึงไว้ตามโบสถ์พระอุโบสถอย่างจะเคยเห็นนะงั่งสังขาวานอน
อืม อืม
สังขาวานอนไม่ใช่ของต่ำเป็นเป็นของที่อยู่ในโบสถ์ในอุโบสถ
อืม ครับ
ในอุโบสถบางบางตัวนี่ฝังด้วยปลอดหรือ
ครับ
เหล็กไหลก็มี
อืมอืมอืม
ว่านไผ่ดำก็มีอันนั้นคือเป็นของสูงเพราะฉะนั้นจะจะเห็นว่างั่งเนี่ยอยู่ที่ผู้บูชา
ครับ ครับ
ความเชื่อแล้วก็สายวิชามีทั้งสูงและต่ำมีมีทั้งสูงและต่ำตามตามตามผู้ตามผู้นั้นหรือบุคคลนั้นหรือสายนั้นจะเข้าใจไปในตามตามที่ตนเองได้รับมา
ครับ อืมอืม ครับ ครับ อืม
เออไม่ไม่จึงไม่ได้ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะมีสูงหรือต่ำตามที่บางคนก็ห้อยคอเพราะว่าเขาเชื่อว่างั่งในสายเขาศึกษามาว่างั่งในสาย
ครับ
เขา ฝังด้วยโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นโลหะที่เป็นของสูง
ครับ เออครับคือไม่จำเป็นเสมอไปที่แบบว่าจะ
อ่า
พกแต่กางเกงเพราะบางคนเขาแบบรู้ว่าบางอย่างเนี่ยมี มวลสารเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสังฆวานรอะไรที่เป็นของสูงที่ที่มันผสมมันหล่อเข้ามาเขาก็คือเขาเอาไว้ที่คอก็มีไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับอ่าเพราะว่าเพราะมันมันก็มีอย่างที่อาจารย์บอกละมันก็มีทั้งคติความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
อืม ครับ
เออแต่แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มันมันอยู่ที่ความเข้าใจและความรับรู้มาแล้วก็อ่าคติแล้วก็พึงสิ่งที่เราปรารถนาให้งั่งช่วยแต่
ครับ
แต่ทั้งนั้นนี้ไม่มีสูงไม่มีต่ำเราสามารถห้อยได้เพราะว่างั่งเป็นเครื่องราง
ครับ
เป็นเครื่องรางแต่สำหรับเราชาวพุทธ
ครับ
ชาวพุทธเนี่ยเขาก็จะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งสูงสุด
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากพระพุทธเจ้าเขาจะห้อยต่ำลงมา
ครับ
เพราะเป็นการให้เกียรติสิ่งคนเดิมแต่ว่าถ้าถ้าห้อยเฉพาะเนี่ยอย่างบางอาจารย์ก็ห้อยไว้ที่คอก็ไม่ผิด
ครับ อืม
ก็ไม่ที่ผิดเพราะไม่ห้อยปนก็
บางคนนี่คือเขาไม่ได้แขวนพระเขาก็เอาง่างแขวนคอก็มีใช่ไหมครับ
ก็คือ เออ มีมีมีเยอะเพราะว่าเพราะว่างั่งคือครู
ครับ
คำว่าครูนี่ครูนี่ย่อมย่อมอยู่อยู่อยู่สูงสุดสำหรับศิษย์อยู่อยู่เหนือศิษย์บางบางอย่างอาจารย์เนี่ยอย่างอาจารย์หรือครูบาอาจารย์อะไรเนี่ยท่านถือว่างั่งที่เป็นครูเป็นครูด้านเสน่ห์เป็นผู้ประสาทในด้านวิชาสายเสน่ห์เพราะฉะนั้นจึงจึงเคารพครูไว้ที่สูง
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ
จึงได้ยกครูไว้ที่สูง จึงได้ห้อยไว้ที่สูงเพราะว่าเราเป็นการเคารพซึ่งครูอาจารย์ผู้
อืม ครับ
ผู้ประสาทในสายวิชานี้มา
ครับ
อย่างนี้
อ๋อโอเคครับอาจารย์